อยู่กันที่สยามพารากอนกับงานกินตาม TikTok นะทุกคน งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 6 ร้านเด็ดร้านดังใน
7
TikTok มารวมตัวกันที่นี่หมดแล้ว มาล้างคอรอกินของอร่อยกันดีกว่า อยู่กันที่ร้านฮานะครับ เป็นร้านที่เหมาะกับสายสุขภาพ น้ำที่ทำมาจากผลไม้ทั้งนั้นเลยดูดิโอ้โหที่เห็นอยู่นี่องุ่นไซส์มัดคัดนะทุกคนลอยคอรอตักใส่แก้วกันเลยทีเดียว และดูดิโอ้โหตักมาแบบไม่บรรยะบรรยัง ตักเนื้อองุ่นมาให้อย่างเยอะเลยทุกคน และขอบอกเลยโคตรอร่อย หวานอมเปรี้ยวนิดนิดมากันที่บูธถัดไป ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน ราคาเริ่มต้นที่แก้วละ 70 บาท ที่สั่งมานี่ชาเย็น Slurpee นะทุกคน ใส่ไข่มุกมาให้โคตรเยอะ ร้านนี้โคตรอร่อย แต่ไม่กินทุกวันนะทุกคน เดี๋ยวเบาหวานถามหา มากันถึงบูธไก่ทอดสไตล์เกาหลี มีไก่ทอดให้เลือกถึง 8 รสชาติ มีทั้งเผ็ดและไม่เผ็ด รสบาร์บีคิวก็มีนะทุกคน จัดมา 5 ชิ้น กล่องนี้เพียง 79 บาทเท่านั้น กรอบอร่อยราดน้ำซอสมาโคตรฉ่ำ บังเอิญได้ยินว่าขาหมูร้านนี้อร่อยมาก อยู่กันที่ขาหมูพี่เตยมาดูได้ว่าสมคำล่ำลือไหมจัดเนื้อหนังมาหนึ่งกล่อง กล่องนี้ 110 บาท ผมว่ารสชาติธรรมดานะ standard สุดๆ อยู่กันที่ร้านมีตติ้ง เขาว่ากันว่านักล่าเนื้อมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย ที่จัดมานี่สปาผัดมันเนื้อ โปะด้วยสเต็กเนื้อ ombre กล่องนี้ 129 บาท เนื้ออย่างชิ้นโคตรใหญ่ ร้านนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะทุกคน น้ำพริกปุยแสบปาก สั่งออนไลน์ไม่เคยทัน แต่ตอนนี้มาเปิดบูธที่สยามพารากอนแล้วนะทุกคน รสชาติจัดจ้านเหมือนที่พี่ปุยฝ้ายบอกจริงๆ โคตรอร่อย